กูเลยพันแปดร้อยเสียงถือว่าแพ้นะครับวิ่น้ำว่าแพ้แล้วยังรุนแพ้น็อกอ, <_ S 2> อีกการเป็นว่าอะไรการไปสนับสนุนคนที่ถูกดำเนินคดีฐานทุจริตในการ<อ>จัดซือจัดจ้างถ้าก็ส่งเสริมคนไม่ดีมีอำนาจในบ้านเมือ,น<ะ>องนี่ถ้าอย่างนี้เนี่ยแพ้ยับเย <_ S 2> ินเ็าเรียกแพ้ในทางโลกกันนิติทรมณิติด้วย, <_ S 2> วยครับแม้ว่าแกจะแพ้ก็นี่เพราะกำลังสู้กันไม่ได้เงนต่างกันมากเนี่ย แต่แสไงเนีนยว่าคุณงามความดีที่แกสร้างเนี่ยประชาชนก็ยังให้เกียรติให้ความเคารพรักอยู่จึงเลือกทใหมแม้ต้องต่อโู้กับบ้านใหญ่สารพัดบ้านนี่นะครับแกแพ้แค่พันแปดร้อยเสียงและที่มันคือล็สกับปะทะกับคุณทักษิณโดยตรงนะครับคุณทักษิณหลังจากเข้ามาประเทศไทยต้องถือว่างานเนี้ยเป็นงานที่คุณทักษิณนำทัพออกรบเองนะครับแล้วก็ชนะแต่ว่าชนะแค่พันแปดร้อยเสียงเนี่ยถ้าพูดถึงมวยแค่พีเวทนี่นะครับถือว่าแพ้นะครับ ให้พิเวดชกกับไอ้ไ้ลเวทนี่ยคุณชกกันตั้ง15ยกเนี่ยแล้วชนะคะแนนอย่างนี้แคุณแพ้นะครับแล้วไม่ได้มาคนเดียวนะลูกสาวมาด้วยลูกชายมาด้วยหมดเลยคนมาทั้งตระกูลเลยชนแปดร้เสียงถือว่าแพ้นะครับไม่นำว่าแพ้แล้วยังดุดแพ้นอกอีกกลายเป็นว่าอะไรกลายเไปสนับสนุนคนที่ถูกดำเนินคดีฐานทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าก็ส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองใช่ไหมครับใช่นี่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาคนคิดถึงอะไรคิดถึงอะไรคะคิดถึงพระบรมราโชวาทในรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับที่ท่านพร่ำสอนคนไทยไว้ตลอดรัชกาลเนี่ยว่าให้ส่งเสริมคนดีมีอำนาจในบ้านเมืองอย่าส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองจะก่อความปั่นป่วนวุ่นวายได้คนจะคิดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมพอคิดถึงเรื่องนี้ปั๊บคุณตัดสินได้หรือเสียก็เสียใช่ไหมครับกลายว่าคุณเป็นนักการเมือง คุณส,สำลึกผิดแล้วเนี่ยเดี๋ยว้งว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษได้รับพระหมหากรุณาธิคุณเพียงนี้แล้วเนี่ยควรจะน้อมนาพระบรมมาราชวาตัตรหรือสิ่งที่ดีที่งามมาปฏิบัตินะครับคุณกลับไปฝ่าฝืนพระบรมมาราชวาตัตนี้ส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอํานาจในบ้านเมืองเนี่ยก็นี่ถ้าอย่างนี้เีก่แพ้ยับเยินก็รเรียกแพ้ในทางโลกกันิติและธรรมนิติด้วย แพ้ยับเยินแบบนี้เนี่ยบางคนก็มองไปถึงสภาสูงแพ้ไปในหัวใจประชาชนออที่มองว่าสภาสูงนี่ค่ายแดงก็แพ้ยับเยินเหมือนกันนะคะเพราะถูกมองว่าค่ายน้ําเงินนี่ประมาณ70%ค่ายส้ม15%ค่ายแดงนี่คือรวมอยู่กับ สีอื่นๆอยู่ที่15เปอร์เซ็นต์วงสภาสอบว่าถือว่าเพื่อไทยก็แพ้ยับเยินเหมือนกันไม่ต้องอะไรครับเบอร์หนึ่งตัวจะเป็นประธานสภาได้สี่คะแนนนะที่ทำงานคือคนที่จะถูกมองว่าเป็นประธานวุฒิสภานี่นะครับตกที่ในชั้นจังหวัดเออได้สี่คะแนนได้สี่คะแนนนั่นเพราะว่าระบบการเลือกตั้งแบบนี้มันไม่ใช่เลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยนะครับมันจับค่อยไปค่อยมาท่านน้องชายนี่เป็นเพื่อนผมเป็นงเพื่อนมาตั้งแต่ อยู่วัฒนะคร์ดด้วยกันนะครับต้อเรียนธรรมศาสตร์อยู่วัฒนคารงไปเรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันเรียนเนมาด้วยกันนี่แหละท่านเป็นผู้อักษรผมไปเป็นทนายความเก้าสูใหญ่ท่านก็ไปเป็นนายกนะครับแล้วปรากฏว่าเขาก็มองว่าถูกวางตัวให้เป็นประธานวุฒิสภาเพราะท่าพระเพื่อไทยอยากกินเลี่ยงหมดนะครับแต่พอโดนจับไข่ในรอบที่สามเนี่ยท่านโดนไข่ให้ไปอยู่ในกลุ่มที่ต้องอาศัยกับ S <S <ans> <S กับ NGO และก <S <ans> <S ลุ่มนักกฎหมายซึ่งพวกนี้เขาไม่เอาพรรคเพื่อไทย <S <S <ans> <S ท่านสมชายเลยได้แค่ได้สีส่คะแนน <S <S <ans> <S นะต้องถือว่แพ้ยับเยินในรอบนี้ก็ดูดิแกต้องไปดูดวงนะเนี่ยรถแล้วกลายเป็นว่าตัววางของพรรคภูมิเอไทยเนี่ยจะกลายเป็นประธานวุฒธธิสภาซ <S ans> <อ>ึ่งวันนี้เริ่มภาพชัดขึ้นเ,เรื่อยๆแล้วนะครับว <S ans> <อ>่าประธานวุฒิสภาที่จะมีขึ้นต่อไปเนี่ยก็คือคนที่ อยู่ในเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทยหรือเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ก็มีความสัมพันธ์กับพรรคภูมิใจไทยที่ดี m. ซึ่งก็เลยเป็นแ,แกงสุดยอดจริงนะ,ะเป็นนายก่าเข้าสภาไม่ได้โดนพวกเราลร็อก <laughs> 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 บอกตัวเต็งอันดับหนึ่งสื่อเกี่ยวทุกานตกแม่งเลย <laughs> อตอนเทียกระวนกระวายนอนก็ไม่หลับท้อง มันอ่ดขึ้นมาแล้วก็ดันเออตาดันขึ้นออามาดันแล้วเ,เดินไม่ได้เลยนะออต้องพักเฮ้เออข่าวตองเคยกินมาหลายปีที่แล้วออจากที่ผมปวดหลังเนี่ยนะเ,ออเขามากินก้านตองออมันหายไปเลยตอนนี้นอนแนละ้วโหวไม่เคยนอนได้แบบนี้